ปีใหม่ทำให้นก
อ๋อสวัสดี
เฮ้ยไม่ตาย
สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี
แต่ที่รู้
เพื่อนๆพบกับโบหน้าสด กับต่อหน้าใส
หน้าสด
ตอนนี้เราอยู่ที่ บางพรม เก้าซอยเก้า ขี่มาเรื่อยๆจากแถวบ้านเรา อยากมี feel แบบ มานั่งกินกาแฟกับปาท่องโก๋ไงแต่ว่าปาท่องโก๋ปิดปกติจะมีนะเนี่ยเป็นแบบร้านบรรยากาศเหมือนตามต่างจังหวัดนะนะแบบว่า นั่งจิบกาแฟแล้วมีชาใช่ป่ะ แต่ว่าไม่มีปาท่องโก๋ไม่ขายเพราะว่านี่มันติดปีใหม่เนาะก็เลยได้นี่มาแซนด์วิชโบราณใช่ไหม โบราณนะนะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนอาสามนะ นี่ร้าน เป็นร้านแบบ จิบเนี่ยชื่อร้านจิบจิบหรือจิบวะจิบจิบจิบร้านจิบกาแฟไง ตรงคอนเซปต์ อ่ะกินเลยอีหนู นี่เทน้ำชา
มีชาให้ด้วยนะ
กินชาร้อนๆ
ตายเลยอะไรแบบหน้าตายกันหลายร้อยขนาดนี้นะ
ก็วันนี้ก็ยังเป็นปีใหม่อยู่ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยเพื่อน ปีสองพันหกร้อย ฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เออโหกูจะรีบไปไหนวะเนี่ยสองพันหกร้อยแล้วอะ อยู่ เนาะอร่อยไหมกาแฟกาแฟกาแฟนี่เขาเรียกกาแฟร้อนเนาะ จริงๆก็อยากกินไข่ลวกแต่ว่าเดี๋ยวตอนไปกินมื้อเช้าไงนี่อ่ะลองกินดูดิเป็นไง
อันเนี้ยไม่ได้ อิ่มมากกว่าไข่ลวกเลย
วะ อ๋อเหรอไข่ลวกก็ไม่อิ่มเหรอ งั้นเอาไข่ลวกแก้วปะล่ะ
ไม่
ฮะ
อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ต่อเอายี่ห้อนี้มาให้โบ
อืม
ก็ขนมปังแข็งๆตามสไตล์อ่ะ โบอันยี่ห้อนั้นน่ะดูดีกว่านะเนี่ย
กินกิน อ่ะ แกะแล้ว สั่งไข่ลวกอะเดี๋ยวรอก่อน ไข่ลวกชุดหนึ่ง ไง
แข็งอ่ะ
ฝืดคอปะ นี่สดกาแฟตามไป ไง
ใจเย็นใจเย็นออกข้าวแล้วโลกไข่ต้มโลก
จิบชาร้อนไปก่อนรอไข่ลวก ไงชาร้อน
ดี
ชาตากระต่ายใช่ปะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นไม่รู้ใช่หรือเปล่า เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่พี่ที่ร้านนะเขาว่ากันว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาตากระต่ายแต่ก็ตาอะไรก็ไม่รู้กินเถอะ
ชาตามือ
เอวไข่ลวกมาแล้ว ครับนี่นี่นี่ไข่ลวกมาแล้ว อืม
อืมรสเยอะมากอ่ะจังเลยอ่ะ
โอ้ อืมของครับเอามาดิเนี่ยเออ เออมีตัวละครเพิ่ม อืมไข่ลวกไข่ลวก
ได้ไข่ลวกมาแล้ว โอ้
ดูน่ากิน
ดูน่ากินนะดู
กด stop ไปก่อนเลย โอ้เพื่อนไข่ลวกแบบ ยอดอ่ะมานั่งกินไข่ลวกตอนเช้าแบบ เอาไหมคนละครึ่งไหม
กินเลย
ฮะ
ไม่เอา
อ๋อ อืม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะอร่อยอร่อยใส่พริกไทยหน่อย ชอบพริกไทยเยอะๆใส่แม็กกี้ เรื่องว่ะเฮ้ยอร่อยว่ะ
สุขภาพได้ดีค่ะที่เลือกซีคามินเพราะว่ามี
โฟโต้ให้พี่ด้วยน้อง
ชนิดซึ่งสะอาดและปลอดภัยจึงเลือกซีเคอร์มินค่ะหลังจากได้ทานซีเคอร์มินได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ไม่เอาอ่ะยังไม่อยากยกหมดอ่ะมันอร่อย ค่อยๆกินเรามากินแซนด์วิชที่สุดแสนอร่อยของเราแซนด์วิชโบราณ
แต่เดี๋ยวนี้นะคะขึ้นบันไดไปเนี่ย
อือหือ
ไง
อืม ดูเงา
อยู่ดีไม่ว่าดีไง
อืม เอ้า นึกถึงที่พูดเลยทำไมตอนเป็นเด็กมันอร่อยกว่านี้วะ
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่
อืมนี่ต้องกินกับกาแฟเลย
อ่ะกินกับกาแฟ
โอ้ยโอ้ เราเล่นมุกเล่นมุก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันสกัดสมุนไพรธรรมชาติสิบชนิด
อืม ชื่อร้านเขาจิบกาแฟก็
อืม
ตามนั้นอะจิบกาแฟ
เก้าร้อยบาทพิเศษสุดๆสั่งซื้อ
นั่งจิบไป
เพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทโทรสั่งซื้อตอนนี้แถมให้อีก
โอเค นั่นแหละกินให้หมดไปเลย
อ่า
สองกระปุกฟรีทันทีรวมเป็นห้ากระปุกมูลค่าสี่พันห้าร้อยบาท
นะจิบชาไปด้วย ชาร้อนจริง
อร่อย
เพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสั่งซื้อสินค้า
นี่ดูควันดูควัน
ยังร้อนอยู่เลยนะ
นั่งดูสักพักยังร้อนอยู่เลยเนาะ
ใช่
ที่ แอท อาร์ เอส Mall และ Facebook อาร์ เอส Mall Official ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
อันนี้เหมือนล้างปากนะแบบน้ำชาแล้ว อืม
ตอนนี้ผมมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นตั้งแต่เริ่มรู้จักกับซีเคอร์มิน
ต้องเป็นชาตากระต่ายที่มีปีกสามปีกแน่นอน
มีความมั่นใจในการที่จะดำเนินชีวิต
แล้วแต่ชอบอ่ะโอเค
ประจำวันแบบมีความสุข
ไป เดี๋ยวกินต่อแล้วเพื่อน
อีกครั้งหนึ่งครับ
จ้ะ
ๆชู
โอ้ยดีใจเลยนะคะตอนนี้ก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองกันนะคะให้ห่างไกลจากโรคไขมันในเส้น
ฟิน เพื่อนๆจบแล้วอิ่มแล้วแล้วเราจะไปตลาดกันต่อ ก็หมดแล้วคิดตังค์เลย
ตั้งเสีย
โหอยู่ท้องเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกว่ากะแบบกินกาแฟแก้วหนึ่ง ฮะ ทำไมต้องถอนหายใจแรงป้าเขาซะหรอเพลง
ไม่บุ๊ไม่ได้หายใจป้าบอกมีมีนี่ด้วย
ฮะ
ขอเรื่อง
อ๋อนี่ไงถอนถอนถอน
มีมันต้องถอน
เฮ้ยถอนเช้า ถอนถอน
มีอะไรไหมคะ
ถอนนะลุงถอนถอน
มีกาแฟสอง ไข่ลวก
ไม่เอาครับไม่เอาเอาเลยครับลุง
แล้วก็ อันนี้สองอัน
ลุงจะยื่นให้เลย
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบโอ้ยหมดเนี้ยนะทำไมถูกจัง ห้าสิบห้าบาท ถูกมาก กาแฟสอง ขนมเขาคิดขนมปังยัง
กินแล้ว
เฮ้ยคิดผิดปะเนี่ย
ไม่ผิด
ขอบคุณครับถูกจังเดี๋ยวไว้มานั่งกินใหม่ ร้านจิบกาแฟ อยู่ตรงบางพรมซอยเก้า กดนี้ห้าสิบห้าบาทโคตรถูกเลย ไข่ลวกสองแล้วก็กาแฟร้อนสอง
ไปอย่าลืมจอยเธอ
โอเค
จอยเธอ จอยเธอ
เกือบลืมนะ โอ
จอยพรอมเพลเย้อร์ของเธออะ
จอยพอเบอร์เยอร์ไป
ตลาดดีวะ
ไปตลาด ไปเพื่อนๆเจอกัน
ตลาดมากเลย
ลุงเมื่อกี้ใจดีมากเลย จะให้ถอนด้วยกันด้วย
หน้าขี้เมา
<laughs> ลุงเห็นลุงเห็นหน้ากูแล้วแบบเฮ้ยต้องเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลยเอาถอนไหมหนุ่ม